กลับมาอยู่กับปอนเช่นเคยนะครับ และที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนะครับ ก็คือเครื่องซักผ้าอัจฉริยะจากแบรนด์ SKYWORTH ทั้ง สาม รุ่นของเราครับผม ก่อนอื่นเลยเรามาแนะนำสเปคคร่าวๆของเจ้าเครื่องซักผ้าอัจฉริยะฝาหน้าทั้ง สาม รุ่นจากแบรนด์ SKYWORTH ของเราก่อนเลยนะครับผม ซึ่งเครื่องซักผ้าฝาหน้าเรารองรับโปรแกรมการซักมากถึง สิบสี่ โปรแกรมเพื่อดูแลเนื้อผ้าของคุณได้เฉพาะเจาะจงและอ่อนโยนที่สุดครับ เปิดมาด้วยรุ่น F หนึ่งศูนย์สี่ห้าห้า R B และตัวน้องอย่างเช่นรุ่น F แปดศูนย์สี่ห้าห้า N B ซึ่งทั้งสองนี้ตัวนี้ต้องบอกว่าฟังก์ชันแต่ละอย่างเนี่ยเหมือนกันครับผม แต่ที่จะแตกต่างกันจะเป็นแตกต่างในเรื่องของความจุการซัก ซึ่งตัวรุ่นพี่อย่าง F หนึ่งศูนย์สี่ห้าห้า R B จะมีความจุอยู่ที่ สิบ กิโลกรัม และตัว F แปดศูนย์สี่ห้าห้า N B จะอยู่ที่ แปด กิโลกรัมครับ
รองรับการซักน้ำเย็นและน้ำร้อนสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการตั้งแต่ สี่สิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียส
และ สิบสี่ โปรแกรมการซักเช่นนะครับ ยกตัวอย่างโหมด Super Spa การซักด้วยอุณหภูมิสูงครับ เป็นเวลานาน เหมาะสำหรับเสื้อผ้า เครื่องนอน และตุ๊กตาที่ไรฝุ่นเยอะๆ และต้องการฆ่าเชื้อเป็นพิเศษ ปอแนะนำเป็นโหมดนี้เลยครับ และอีกหลายโปรแกรมที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเพียงปลายนิ้วเลยทีเดียว
และถัดมาครับตัวพระเอกของเราเครื่องซักผ้าฝาหน้าอัจฉริยะ บี เอ็ม Series รุ่น F หนึ่งศูนย์สี่ห้าแปด R D Y ที่ออกแบบโดย บี เอ็ม ดับเบิลยู แค่มองก็เท่บาดใจ หล่อเนี้ยบสุดๆ ให้ความรู้สึกที่โฉบเฉี่ยวหรูหรา luxury ยกระดับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ประหนึ่งมีรถ บี เอ็ม อยู่ในที่พักของท่านเลยครับ
มาพร้อมกับโปรแกรมการซักกว่า สิบสี่ โปรแกรมเช่นกันครับผม พร้อมกับเมนูควบคุมแบบทัชสกรีน และโหมดการซักแบบ ยู วี ให้เสื้อผ้าสะอาดมั่นใจในการซักพร้อมฆ่าเชื้อโรคในตัว และอีกหนึ่งระบบครับที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ iDot หลังจากเปิดใช้งานโหมดนี้นะครับ ระบบจะใส่ผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มอัตโนมัติตามน้ำหนักของเสื้อผ้าของเราครับ และที่เด็ดตัวนี้เลยนะครับ คือซักปั่นอบจบในเครื่องเดียวครับผม ซึ่งความจุของรุ่นนี้จะอยู่ที่ สิบ กิโลกรัมครับผม สามารถอบผ้าได้ในความจุระดับสูงสุดที่ เจ็ด กิโลกรัมครับ นะครับ และเครื่องซักผ้าฝาหน้าทั้ง สาม รุ่นที่เราพูดมานะครับ มีการรับประกันมากถึง สาม ปี และรับประกันมอเตอร์ถึง ห้า ปีเลยทีเดียวเชียว ไปซื้อและจับจองก่อนใครได้ที่ Shoppee Lazada และ TikTok Shop ครับผม สำหรับใครที่ซื้อไปแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันด้วยนะครับ เพราะมันสวยสุดๆไปเลย